ในคลิปก่อนหน้านี้เราได้เปิดม่านความลับของจักรวาล พาคุณเดินทางผ่านห้าทฤษฎีที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ที่นักฟิสิกส์หลายคนเลือกจะเงียบ เพราะมันอาจทำลายความเข้าใจเดิมของมนุษย์ต่อเอกภพทั้งใบ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น ยังมีทฤษฎีที่น่าค้นหาคำตอบมากกว่า ลึกกว่าและอาจพลิกโลกในใจคุณตลอดกาล หากคุณพร้อมแล้ว เราจะพาคุณดำดิ่งไปกับทฤษฎีที่ไม่ถูกพูดถึงกลางเวที แต่คุณจะได้ฟังมันที่นี่ ทฤษฎีแรกที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ นั่นก็คือทฤษฎีที่บอกว่าปัจจุบันไม่มีอยู่จริง ฟิสิกส์ยุคใหม่บางสายเชื่อว่าปัจจุบันเป็นภาพลวง ทุกสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกันในมิติเวลาที่เราไม่อาจเข้าใจ คุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะยังไม่เกิด หรืออาจเสียชีวิตไปแล้วเมื่อพันล้านปีก่อน ในชีวิตประจำวันของเราเรามักรับรู้ว่าเวลาคือการไหลจากอดีต ปัจจุบัน อนาคตแต่ฟิสิกส์ยุคใหม่บางสายเช่นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์บอกว่าเวลาและสถานที่รวมกันเป็นกาลอวกาศ ในกาลอวกาศนี้ไม่มีช่วงเวลาที่เป็นปัจจุบันเดียวสำหรับทุกคน ปัจจุบันสำหรับผู้สังเกตหนึ่งอาจแตกต่างจากอีกคนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความเร็วและตำแหน่งทฤษฎี Block Universe เสนอว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคตมีอยู่พร้อมกัน เหมือนกับแผ่นฟิล์มภาพยนตร์ที่ถูกเปิดให้เห็นทั้งเรื่องในเวลาเดียว เรามองเห็นเหตุการณ์ต่างๆเป็นลำดับ เพราะสติและประสบการณ์ของเรารับรู้ทีละจุดในกาลอวกาศนั้น แต่ในมุมมองของจักรวาลทั้งหมด เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นพร้อมกันและคงอยู่ตลอดเวลามิติของเวลาในฟิสิกส์ควอนตัมและทฤษฎีแรงโน้มถ่วงควอนตัมนั้นอาจจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนเวลาที่เราเข้าใจ อาจมีมิติหรือสถานะของเวลาในรูปแบบที่ยังไม่มีเครื่องมือหรือวิธีคิดใดๆ สามารถเข้าถึงหรืออธิบายได้อย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าเวลาปัจจุบันที่เรารับรู้อาจเป็นเพียงการแสดงผลหนึ่งในหลายมิติของเวลาที่ซ้อนทับกันอย่างซับซ้อน ฟิสิกส์ยุคใหม่บางสายเสนอว่าปัจจุบันคือภาพลวงตา ทุกสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกันในกาลอวกาศที่เรายังไม่อาจเข้าใจได้เต็มที่ แนวคิดนี้เปลี่ยนวิธีที่เรามองเวลาจากสิ่งที่ไหลต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่คงที่และพร้อมกัน เปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับจักรวาลและการรับรู้ของเรา ทฤษฎีต่อมาเสนอว่ามนุษย์ต่างดาวอาจคืออดีตของเราที่ย้อนกลับมาดูผลงาน บางแนวคิดเสนอว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกไม่ใช่เผ่าพันธุ์อื่น แต่คือมนุษย์ในอนาคตอันไกลโพ้นที่วิวัฒน์จนเปลี่ยนรูปร่าง และสามารถย้อนเวลามาสังเกต ไม่ใช่เพื่อช่วยเรา แต่เพื่อศึกษาตัวเองในยุคโบราณ เราคือการทดลองทางวัฒนธรรมของตัวเราที่ลืมไปแล้วว่าเคยเป็นแบบนี้ ในจักรวาลที่กาลเวลาอาจไม่ใช่เส้นตรงตามที่เราคิด เช่นทฤษฎีสัมพัทธภาพหรือทฤษฎีควอนตัม การย้อนเวลาหรือเดินทางข้ามเวลาอาจเป็นไปได้ในมิติที่ซับซ้อนกว่าที่เรารู้จัก มนุษย์ในอนาคตอาจเดินทางย้อนกลับไปในอดีตเพื่อสังเกตหรือเรียนรู้จากจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการ หรือเพื่อเก็บข้อมูลของตัวเองในอดีต หากมนุษย์ในอนาคตวิวัฒนาการจนแตกต่างจากเรามาก หรือได้เปลี่ยนแปลงทางชีวภาพและเทคโนโลยีอย่างล้ำหน้า พวกเขาอาจดูเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างดาวในสายตาเรา พวกเขาอาจกลับมาเยือนโลกในอดีต เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของตัวเอง หรือเพื่อเก็บข้อมูลในรูปแบบต่างๆ แนวคิดนี้เปิดมุมมองที่มนุษย์ต่างดาวอาจไม่ได้มาเพื่อรุกรานหรือทำลาย แต่เป็นผู้เฝ้าประตูเวลาหรือผู้เก็บข้อมูลที่ช่วยให้จักรวาลดำเนินไปอย่างสมดุล เหมือนเป็นการย้อนกลับมาเพื่อตรวจสอบและเรียนรู้สิ่งที่เคยเกิดขึ้น นอกจากนั้นแนวคิดนี้ยังสามารถผสานกับทฤษฎีหลายจักรวาลที่มนุษย์ในอนาคตอาจมาจากจักรวาลคู่ขนานที่แยกตัวออกไปและย้อนกลับมาสัมผัสเส้นทางเวลาในอดีต ความคิดนี้สะท้อนถึงความเป็นวงกลมของเวลาและวงจรของชีวิตที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน เป็นการตั้งคำถามลึกๆว่าเราเป็นใคร กระตุ้นให้คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอดีต ปัจจุบันและอนาคตในมิติที่ไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นการวนกลับและเชื่อมโยงกันอย่างลึกล้ำ โดยทฤษฎีนี้ก็ให้ข้อสรุปว่ามนุษย์ต่างดาวอาจไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมจากที่ไกลโพ้น แต่เป็นตัวตนในอนาคตของเราเอง ที่เดินทางย้อนกลับมาดูและเรียนรู้จากอดีต เพื่อเข้าใจเส้นทางวิวัฒนาการและความเป็นไปของชีวิตบนโลกแห่งนี้ ทฤษฎีต่อมาคือ Cosmic Record หรือสนามข้อมูลสากล เสนอว่าทุกการกระทำ ทุกความคิด ทุกอารมณ์ของทุกสรรพสิ่งกำลังถูกบันทึกไว้ในระดับควอนตัม การบันทึกนี้ไม่ใช่ด้วยกล้อง ไม่ใช่ในดิสก์ แต่ในสนามข้อมูลจักรวาลที่เราไม่สามารถลบได้เลย จักรวาลอาจจำคุณได้ดีกว่าที่คุณจำตัวเอง แนวคิดพื้นฐานของทฤษฎีนี้เสนอว่ามีสนามข้อมูลหรือบันทึกจักรวาลที่เก็บรักษาข้อมูลของเหตุการณ์ทุกอย่างในจักรวาลไว้ในรูปแบบบางอย่างที่ไม่ใช่วัสดุที่เราคุ้นเคย คล้ายกับฮักก้าในปรัชญาตะวันออกที่เชื่อว่ามีบันทึกข้อมูลของทุกจิตวิญญาณและเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบันรวมถึงอนาคต ซึ่งข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้จะเป็นประวัติศาสตร์ของจักรวาลวิวัฒนาการของชีวิต ความรู้สึก ความคิด และการกระทำของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด รวมไปถึงสาระสำคัญและแก่นแท้ของทุกสรรพสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาล บางแนวคิดในฟิสิกส์ควอนตัม เช่นทฤษฎีข้อมูลควอนตัมเสนอว่าข้อมูลเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดของความเป็นจริง มีการวิจัยเรื่องพื้นที่ควอนตัมที่อาจเก็บข้อมูลของสถานะต่างๆไว้ เสมือนฮาร์ดดิสก์จักรวาล หลุมดำก็ถูกมองว่าเป็นแหล่งเก็บข้อมูลขนาดยักษ์ ซึ่งบันทึกข้อมูลของทุกสิ่งที่ตกลงไปในนั้น บทบาทของสนามข้อมูลสากลทำหน้าที่เหมือนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เป็นจิตสำนึกหรือความทรงจำรวมของจักรวาล เชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกันในระดับลึก อาจเป็นช่องทางที่จิตสำนึกหรือวิญญาณสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลและความรู้ที่เก็บไว้ในจักรวาลได้ ผลกระทบเชิงปรัชญาและจิตวิญญาณ ทฤษฎีนี้เชื่อมโยงกับความเชื่อเรื่องการเรียนรู้ของจักรวาลและการเติบโตของจิตวิญญาณ ผ่านการเข้าถึงและการแลกเปลี่ยนข้อมูลในสนามนี้ ทำให้เราสามารถเปิดมุมมองว่าความจริงที่แท้จริงของจักรวาลคือข้อมูลและการรับรู้ที่เชื่อมต่อกันในสนามข้อมูลสากล กล่าวโดยสรุปก็คือทฤษฎี Cosmic Record หรือสนามข้อมูลสากลนั้นได้กล่าวว่าจักรวาลมีระบบที่เก็บรักษาข้อมูลและความทรงจำของทุกสิ่งเอาไว้ในสนามพิเศษหนึ่งที่รวมทุกสรรพสิ่งเข้าด้วยกัน แนวคิดนี้สะท้อนความเชื่อที่ลึกซึ้งว่าความรู้และจิตสำนึกเป็นแก่นแท้ของจักรวาลและทุกอย่างเชื่อมโยงกันในระดับข้อมูลที่ลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น ทฤษฎีสุดท้ายที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นทฤษฎีสุดแหวกแนวที่เสนอว่าจักรวาลไม่ใช่ทั้งหมดที่มีอยู่แต่มันคือห้องทดลองที่มีทางออก แต่ละมิติแต่ละโลกแต่ละชีวิตคือบันไดที่นำเราไปใกล้ประตูนั้นขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเราลาจากโลกใบนี้หลายครั้งพอ เข้าใจมากพอเงียบมากพอเราจะมองเห็นทางออกนั้นแล้วหลุดออกไปสู่สิ่งที่ไม่มีคำใดในภาษาใดอธิบายได้ เรามักคิดว่าจักรวาลคือทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดและไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แต่ถ้าเรามองว่าจักรวาลแค่เป็นระบบจำลองหรือสนามทดลองขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์บางอย่างล่ะ เหมือนกับห้องทดลองที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ทดลองเพื่อค้นหาคำตอบและทางออกของปัญหาหรือความลึกลับ จักรวาลเป็นสนามทดลองของสติและชีวิต ห้องทดลองนี้อาจถูกออกแบบมาให้มีสภาวะแตกต่างเพื่อให้สิ่งมีชีวิตและสติได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ การดำรงอยู่การเกิดการดับไปคือส่วนหนึ่งของกระบวนการทดลองเพื่อให้สติและพลังงานได้พัฒนาไปสู่จุดหมายสูงสุด และทางออกของห้องทดลองนั้นอาจหมายถึงการตื่นรู้หรือการเข้าถึงความจริงสูงสุดที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตของจักรวาลเป็นจุดที่สติหรือจิตวิญญาณได้หลุดพ้นจากข้อจำกัดของกาลเวลาและพื้นที่ทางออกนี้อาจเปิดประตูสู่มิติหรือความเป็นจริงใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ซึ่งแนวคิดนี้ก็คล้ายกับ Simulation Hypothesis ที่เสนอว่าเรากำลังอยู่ในโลกจำลองที่ซับซ้อน หรือทฤษฎี Multiverse ที่จักรวาลนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลายๆห้องทดลองที่เกิดขึ้นพร้อมกัน และยังสอดคล้องกับแนวคิดทางจิตวิญญาณที่ว่าการเดินทางของจิตวิญญาณคือการทดลองและเรียนรู้ในจักรวาลนี้ เพื่อเติบโตและพัฒนา จักรวาลไม่ใช่ทั้งหมดของความเป็นจริง แต่มันคือห้องทดลองที่สติและชีวิตถูกส่งมาเพื่อเรียนรู้ ทดลองและค้นหาทางออกที่แท้จริงของการดำรงอยู่ แนวคิดนี้เปิดมุมมองใหม่ๆ ที่ท้าทายและชวนให้เราดำดิ่งลึกถึงความหมายของชีวิตและจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ จักรวาลอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันอาจเป็นกระจกเงาของจิตสำนึก เป็นสนามทดลองของความรู้ หรือเป็นละครที่ถูกกำกับไว้ด้วยกฎที่ไม่มีวันเข้าใจได้หมด สิ่งที่เรามองว่าเป็นภายนอกอาจเป็นเพียงเงาสะท้อนของภายใน การมองเห็นจักรวาลอาจไม่ใช่การมองออกไป แต่คือการมองกลับเข้ามาในตัวเอง จักรวาลอาจไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณอาศัยอยู่ แต่มันคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในความรู้ตัวของคุณ และเมื่อคุณหลับตา จักรวาลก็หายไป เพราะคุณไม่ใช่แค่ผู้อยู่อาศัยในจักรวาลนี้ คุณคือผู้ให้กำเนิดการรับรู้ของมันด้วยซ้ำไป